เดี๋ยวเราไปแลทางด้านของจังหวัดพังงากันมั่งค่ะนายเอกรัฐลี่เส้นผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาค่ะท่านก็เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำองค์กรสตรีจังหวัดพังงาค่ะโดยมีนาวาตรียิ่งโนสมานลี่เส้นประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพังงาคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดพังงาคณะกรรมการพัฒนาสตรีทั้ง8อำเภอเข้าร่วมกิจกรรมค่ะณโรงแรมเอราวัณโคกลอยตำบลโคกลอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาค่ะ
อืม
วันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะก็ได้มีคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดพังงารวมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงาดำเนินกิจกรรมตามโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำองค์กรสตรีจังหวัดพังงาโดยมีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อจะสร้างความรู้แล้วก็พัฒนาศักยภาพด้านการเป็นผู้นำสตรีในมิติต่างๆ
อืม
ให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะรวมไปถึงการปฏิสัมพันธ์ในการมีส่วนร่วมขององค์กรสตรีในจังหวัดพังงาโดยมีกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมกิจกรรมค่ะก็เป็นสตรีจาก8อำเภอค่ะรวมทั้งแมท230
ครับ ครับ อืม
คนส่วนกิจกรรมวันนั้นค่ะก็จะมีการให้ความรู้ในหัวข้อเรื่องพลังสตรีกับการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งยั่งยืนนะคะโดยประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพังงามีการเดินแบบแฟชั่นผ้าไทย9สไตล์ค่ะการให้ความรู้เรื่องของบทบาทหน้าที่ขององค์กรสตรีโดยทีมวิทยากรภาครัฐแล้วก็มีการให้ความรู้ในหัวข้อเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคโดยคุณอารีวรรณจตุทองการให้ความรู้ในเรื่องของบทบาทสตรี บทบาทขององค์กรสตรีนะคะในการสนับสนุนการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนแล้วก็พัฒนาคนถูกช่วงวัยอย่างยั่งยืนค่ะ
อืม ครับโดยมีวิทยากรภาครัฐการแบ่งกลุ่มวิเคราะห์แนวทางการขับเคลื่อนงานขององค์กรสตรีและจัดแผนปฏิบัติงานการดำเนินงานขององค์กรสตรีประจำปี 2566 โดยทีมวิทยากรกระบวนการภาครัฐนอกจากนั้นยังมีบูธแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อตามชุมชนต่างๆและการจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดให้กับผู้เข้าร่วมงานในครั้งนี้ได้ชมและเลือกซื้อด้วยนะครับ
ค่ะ